สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะลูกค้าวันนี้นะคะลูกค้าแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพนะคะลูกค้าวันนี้ค่ะมาเอาใจนะคนนะคะที่อยากผ่อนต่อเดือนไม่เกิน 5,000 ค่ะสำหรับรถคันนี้เลยนะคะลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะสำหรับ Toyota Vios ค่ะเป็นเครื่อง 1.5e ปี 2013 นะคะราคานะคะอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นนะคะก่อนที่จะไปรับชมค่ะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของแหม่มรถสวยด้วยนะคะลูกค้า และอีกอย่างหนึ่งนะคะลูกค้าฝากช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มเลยจะเป็นเบอร์ 080 ค่ะ 403 ค่ะ 0163 ค่ะเบอร์นี้ค่ะลูกค้าสามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าใครนะคะที่มองหาอยู่เลย Vios นะคะลูกค้าเป็นโฉมหน้าหมูเนาะคันนี้ค่ะลูกค้าเป็น body สีขาวนะคะลูกค้าไปรับชมได้เลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะแล้วลูกค้าเป็น body สีขาวนะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะลูกค้าหรือเราเรียกกันว่าโฉมหน้าหมูคันนี้เนาะทะเบียนในส่วน1กไก่คนคู่3909ค่ะคันนี้นะคะลูกค้าไม่มีรอยประวัตินะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะรายละเอียดให้ดูเลยว่ารถเรานะคะลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนตำหนิเลยนะคะลูกค้าในส่วนของไฟคันนี้นะคะไฟก็จะได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้เป็น body สีขาวนะคะลูกค้าสวยนะคะลูกค้าคันนี้เนาะใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะลูกค้าในส่วนของยางค่ะยางคันนี้ก็จะได้ยางเป็นยางปีใหม่ๆเลยนะคะและเป็นแม็กเดิมๆของเขาด้วยนะคะยางนี่คือแบบใช้อีกประมาณปี2ปีนะคะลูกค้า ในส่วนของกระจกค่ะลูกค้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะ ไม่ใช่ค่ะลูกค้าโทษทีกระจกนะอยู่ทางด้านแถบข้างนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้ค่ะกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะลูกค้าในส่วนของนี่ค่ะลูกค้า ในส่วนของที่จับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะมีลวดลายนะคะคันนี้เนาะเขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะรถสวยนะคะลูกค้านี่เลยดูนะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะลูกค้าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะขออนุญาตให้ดูในส่วนของนี่ค่ะ หลังคาค่ะหลังคานี่แบบบอกเลยว่าหลังคานะคะไม่บุบนะคะลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนนะคะในส่วนของหลังคารถเนาะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะลูกค้ายางหลังเหมือนกันเลยนะคะยางหลังก็เหมือนกันอยู่ในสภาพที่ใช้งานยาวๆนะคะและเป็นแม็กเดิมๆของเขาเลยจากโรงงานนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะลูกค้าในส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายคันนี้จะได้เป็นในส่วนของ LED นะคะลูกค้าและไฟทับทิมและยังไม่พอเรามีไฟเบรกให้ด้วยนะคะมีตาสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะสำหรับรถคันนี้ตัว E เนาะลูกค้า รถสวยอะลูกค้าใครได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะคะลูกค้าสัญลักษณ์ Vios ยังอยู่นะคะลูกค้าใหม่ๆเลยสำหรับรถคันนี้ค่ะ ในส่วนของการเติมน้ำมันนะคะจะเป็นในส่วนของแก๊สโซฮอล์9195นะคะลูกค้ายางค่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึงยางก็จะเป็นยางปีใหม่ๆค่ะลูกค้าและเป็นแม็กเดิมๆนะคะ ที่จับข้างนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะลูกค้า นี่นะคะติดมาให้แล้วนะคะในส่วนของนะคะนี่เลยนะคะ รถคันนี้สวยนะคะ ลูกค้าใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ รอยตำหนิไม่มีแน่นอนนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะ ไฟเลี้ยวทางด้านนี้อยู่ทางด้านแถบซ้ายนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวให้ดูตรงยางนิดนึงนะคะ ยางก็เป็นยางเดิมๆนะคะ ลูกค้า ทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะ รถนะคะไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าใครที่ได้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มรายได้นะคะ 12,000 บาทนะคะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ พนักงานบริษัทค่ะเอสฟาภายใน 1 ชั่วโมงได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ Vios นะคะ เหมาะกับทุกอาชีพเลยนะคะ นักศึกษาจบใหม่อยากผ่อนเบาๆนะคะ หรือคุณเริ่มทำงานนะคะ ลูกค้าไม่ต้องนั่งรถเมล์นะคะ ลูกค้าไม่ต้องนั่งรถตู้นะคะ ปลอดภัยช่วงนี้โควิดด้วยนะคะ และยังไม่พอช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วยนะคะ ลูกค้ารอบๆตัวรถสวยขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันดีกว่าค่ะ ขออนุญาตเปิดรถนะคะ ลูกค้า ภายในรถคันนี้ค่ะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เป็นสีเหมือนเขาเรียกว่าเป็นสีออกเป็นสีเทาเนาะลูกค้าเป็นสีเทาตัดกับคล้ายๆสีเบจนะคะคันนี้เนาะ คันนี้นะคะ ลูกค้าน็อตของเขานะคะเดี๋ยวซูมให้ดูตรงนี้ก่อนทุกตัวนี่ไม่ขยับเลยค่ะโครงสร้างเดิมๆของโรงงานทั้งคันนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้ในส่วนของเบาะจะเป็นเบาะผ้าค่ะคันนี้ลูกค้าข้อดีของเบาะผ้าคือตากแดดไว้ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะลูกค้า CD USB ฟังสบายๆเลยนะคะ ลูกค้า แอร์จะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะเป็นแอร์ธรรมดาเนาะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ภายในค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า คอนโซลของเขาค่ะจะเป็นออกเป็นสีเทานะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ภายในค่อนข้างที่จะกว้างสวยเลยนะคะ บอกก่อนนะ มีแค่คันเดียวด้วยนะคะ เป็นสีขาวโฉมหน้าหมูใครที่ต้องการผ่อนไม่เกิน 5,000 นะรีบเลยคันนี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนิดนึงนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสาร ห้องผู้โดยสารคันนี้จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันนะคะ เป็นสีเทานะคะ แต่กับเบรดสีเบจเนาะนะคะ ลูกค้าภายในของเขาค่ะจะเป็นเบาะผ้านะคะ อย่างที่แหม่มแจ้งเนาะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าภายในค่อนข้างที่สะอาดเลยกลิ่นไอความใหม่ยังอยู่นะคะ มีแผ่นผ้ายางรองเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าทุกซอกทุกมุมสวยทุกมุมนะคะลูกค้าขออนุญาตเข้าไปนั่งในรถนิดหนึ่งนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ลูกค้ามีเก็บเขาเรียกว่าที่เก็บอุปกรณ์ที่วางแก้วให้เรียบร้อยนะคะสำหรับรถคันนี้รถสวยๆเลยนะคะ อันนี้ให้ดูเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันค่ะ ไม่มีถอดแน่นอนนะคะ เป็นรถบอดี้เดิมๆนะคะ สังเกตเลยนะคะคือบอกเลยว่ารถใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆโรงงานทั้งคันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูค่ะรายละเอียดค่ะลูกค้าขออนุญาตเปิดในส่วนของที่เก็บสัมภาระสักครู่นะคะ ในส่วนของนะคะ ที่เก็บสัมภาระค่ะเดี๋ยวตามแหม่มมาได้เลยค่ะ ขออนุญาตเปิดนิดนึงเนาะที่เก็บสัมภาระรถคันนี้ค่ะ น็อตทุกตัวเนี่ยค่ะ ลูกค้าไม่เคยขยับเขยื้อนเลยนะคะบอดี้เดิมๆรอยอาร์ตค่ะยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ารถสวยค่ะลูกค้าใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ะน็อตไม่ขยับทุกตัวเลยนะคะ ลูกค้า ภายในค่ะ เก็บของได้ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าขออนุญาตเปิดนิดนึงนะคะ ในส่วนของยางอะไหล่ค่ะยางอะไหล่คันนี้ค่ะเป็นของดันลอปนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้รถสวยค่ะ ลูกค้าเป็นรถเดิมๆโครงสร้างบอดี้เดิมๆทั้งคันนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาต่อกันนิดนึงนะคะ ลูกค้าในส่วนของนะคะ ห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะเดี๋ยวตามแหม่มมาได้เลยค่ะขอโทษค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตเปิดในส่วนของห้องเครื่องสักครู่นะคะแหม่มขออนุญาตวางโทรศัพท์สักครู่เนาะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนิดนึงนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นรถเดิมๆ เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะ ลูกค้าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้ารถวันนี้เราสตาร์ทเราวอร์มเครื่องนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้ซูมให้ดูค่ะ น็อตทุกตัวนี้ไม่ขยับเลยนะคะ เม็ดอาร์ตรอยอาร์ตยังอยู่ครบเลยนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ รถนะคะไม่มีชนหนักนะคะ อย่างที่แหม่มแจ้งเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ค่ะมอกยังอยู่ครบเลยนะคะ สังเกตค่ะ รอยอาร์ตค่ะ ลูกค้าแก้มซ้ายแก้มขวาค่ะ ลูกค้ายังอยู่ครบนะคะ ไม่มีชนคานถึงขั้นหนักแน่นอนนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ warranty ให้ 30 วันนะคะ ใครรับรถไปมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับรถนะคะ เอามาคืนได้เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับรถคันนี้น้ำมันไม่เยิ้มเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะ สำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่ชื่นชอบรถ Toyota Vios 1.5e ปี 2013 นะคะ ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนประมาณ 5,000 ปลายๆนะคะ หรือ 5,000 บาทนะคะ ลูกค้ารายได้ 12,000 บาทนะคะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะโฉมหน้าหมูคันนี้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษของเราจะไม่มีนะคะสำหรับรถปี 2010 เฮ้ยขอโทษค่ะ รถคันนี้นะคะ มีดอกเบี้ยในส่วนของดอกเบี้ย TFAN นะคะสำหรับของ TTB ธนชาตนะคะ เริ่มต้นด้วย 3.29 เท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำค่ะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ ลูกค้าฝากช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มนะจ๊ะ จะเป็นเบอร์ 080 ค่ะ 403 ค่ะ 0163 นะคะ ลูกค้า เบอร์นี้ค่ะ ลูกค้าสามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะ เอกสารยุ่งยากไหมเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ เพียงแค่เตรียมบัตรประชาชนนะคะ1บัตรประชาชน 4 ใบ ทะเบียนบ้าน 4 ใบ สลิปเงินเดือน 3 เดือน statement ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะข้าราชการไม่ต้องนำสลิปเงินเดือนนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะวันนี้นะคะ ลูกค้าใครที่มาออกรถกับแหม่มนะ แถมเลยนะคะ ในส่วนของบริการฉุกเฉิน 1 ปีค่ะ warranty 30 วันนะคะ ฟรีภาษีพรบนะคะ ลูกค้าและนะคะ ลูกค้าน้ำมันมูลค่า 1,000 บาทค่ะสำหรับใครที่มาออกรถกับแหม่มภายในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ใครนะคะที่ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ ลูกค้าบริษัทเปิดทำการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเลยนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจรีบติดต่อแหม่มเข้ามานะคะมา test drive ได้ทุกคันนะคะ รถเรามีให้เลือกมากกว่า 350 คันนะคะ แต่วันนี้ Vios คันนี้ใครอยากได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของรีบติดต่อแหม่มมาเลยนะคะ ช้าหมดอดนะคะ เพราะเราขายทางออนไลน์นะคะ ลูกค้ารถไม่รอลูกค้านะคะ แต่รถการันตีได้เลยนะคะ เปิดมาทั้งหมด 21 ปีค่ะลูกค้าไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ด้วยคุณภาพนะคะเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่เสรีไทยนะคะ 68 มินบุรีกรุงเทพค่ะ และอีกสาขาหนึ่งเสรีไทย 95 มินบุรีกรุงเทพเหมือนกันนะคะ ลูกค้า ฝากช่องทางการติดต่อแหม่มอีกหนึ่งครั้งนะคะ เบอร์แหม่มนะคะจะเป็นเบอร์ 080 ค่ะ 403 ค่ะ 0163 นะคะ เบอร์นี้นะคะลูกค้าสามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะ ติดต่อแหม่มได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะลูกค้าแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ และพบกับแหม่มในคลิปถัดไปได้นะคะ ว่าวันนี้แหม่มจะนำเสนอรถอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ